สวัสดีค่ะ พบกับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มามาทำรีวิวนะคะ ขนมจีนนะคะยำกับไตปลาแห้งของมานะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงค่ะอ่าอันนี้หมูยอลวก มีสตอดองนะคะ ปลาทูทอด แล้วก็อ่า อันนี้กุ้งลวกค่ะ ผักก็จะมีใบมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็จะมีชะอมค่ะ อันนี้ของมานะคะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นชัดไหมเอ่ย ชัดนะค่ะ อันนี้ค่ะ มีคนบอกมาบอกคุณมา คุณมา ทำขายแล้วคุณมาทานบ้างหรือเปล่า วันนี้มาก็จะมารีวิวแล้วก็จะทาน เพราะว่าเป็นอาหารที่มาชอบนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็มาก็ทานประจำแต่ว่ามาก็ไม่ได้โพสต์ลงอะไรแบบนี้ค่ะ วันนี้มาก็จะมาอัดวิดีโอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาบอกก่อนว่ามาขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะเป็นขนมจีนแล้วก็ปกติมาอยู่บ้านมาก็ใช้มือนะ มาขออนุญาตแล้วนะคะค่ะ อ่ะค่ะมาเลยนะคะ มาล้างมือมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก่อนทำนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ก็มีไตปลาแห้งอยู่ที่บ้านแล้วก็ เราก็ไปซื้อขนมจีนมาค่ะ แล้วก็เอามาคลุกนะค่ะ มาก็จะทำแบบปลาใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็เป็นท่อนใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ มาขออนุญาตใช้มือนะคะ มาใช้มือละมาไม่ทัน อร่อยมากค่ะ ขอบอก ลองสั่งไปทานดูนะคะ ทำเป็นไตปลาน้ำก็ได้ค่ะ เพราะว่ามา ทำไปเผ็ด รสชาติเผ็ดนะคะ ก็ อร่อยค่ะ อร่อยมาก อืม สตอดา เราชอบทานค่ะ ชอบทานมาก อันนี้เป็นชะอมนะคะ คนอีสานเรียกผักข่า อร่อยค่ะ รสชาติมันจะโทษค่ะ รสชาติมันจะเผ็ด เผ็ดนะคะ เผ็ดสมุนไพรค่ะ เพราะว่ามาใส่ อ่า พริกไทยเยอะค่ะ แล้วมาก็ทำรสจัด ถ้าใครอยากจะอยากจะใส่ไตปลาน้ำนะคะ ซื้อของมาไปค่ะ เอาน้ำใส่ แล้วก็เทไตปลาใส่ผักที่เราชอบอะค่ะ หน่อไม้ อ่า หน่อไม้นะคะ แล้วก็ อ่า ถั่วฝักยาวเงี้ยค่ะ ฟักทอง อะไรก็ได้ค่ะ ใส่เข้าไปมะเขือนะคะ อร่อย กุ้งค่ะ นี่กุ้ง มาลวกแล้ว แซ่บค่ะ อืม นัวมาก ขนมจีนห้าบาทนี่ก็แบบครึ่งโลสิบบาทก็แบบทานได้ทั้งครอบครัวนะ อืม อร่อย จัดจ้านค่ะ ทำได้หลายอย่างนะคะ บางทีนะคะมาจากงานทำงานเงี้ยค่ะ ดึกๆไม่อยากทำกับข้าว เอาเข้ามาเวฟนะคะ ใส่ไมโครเวฟสักให้มันร้อนนะคะ แล้วก็คลุกข้าวร้อนๆกินกับผักนะคะ ทอดไข่เจียว ไข่ต้มก็ได้ค่ะ อันนี้สตอดอง อร่อยมาก อันนี้หมูยอค่ะ มันเผ็ดนัว แล้วก็มาทำนะคะ มาไม่มีสินค้าที่แบบของมาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ คือมาโขลกพริกตอนเช้าค่ะ ตามออเดอร์ลูกค้านะคะ แล้วก็มาก็ผัดวันต่อวันมาส่งเคอรี่ช่วงบ่าย มาทำเองหมดเลยค่ะ รับรองอร่อยค่ะ เห็นชัดนะคะ นี่ค่ะ มันจะนัวค่ะ เนี่ยค่ะ มายำนะคะ ก็เอาขนมจีนคลุกกับไตปลาแค่นั้นเอง ทานโทษนะคะ อันนี้ปลาทูทอด มาชอบกินกับมือค่ะ บ้านๆดีนะคะ สินค้ามาเป็นสินค้าบ้านๆเนาะ อืม อร่อยค่ะ ทานกับผักนะคะ ไม่เผ็ด อร่อยมาก <coughs> ปลานะคะ ปลาที่มาใช้ค่ะ มาใช้ปลาโอนะคะ แล้วมาก็ ไม่ได้เอาปลาโอนึ่งในตลาดนะคะ มาสั่ง ปลาโอสดนะคะ มาจะไปทุกเช้าเลยปลาโอสด แล้วมาก็จะเอามานึ่งแล้วก็ย่างค่ะ ย่างให้หอมๆแล้วก็ฉีก นะคะ ตอนแรกมาทำชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ชิ้นใหญ่ มาก็ตามใจลูกค้ามาก็ผัดชิ้นใหญ่ เผื่อลูกค้าจะเอาไปใส่ ไปเป็นทำเป็นไตปลาน้ำค่ะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ มาไม่ได้โกหกลองสั่งไปทานนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาเป็นตนๆแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ อร่อย ยำขนมจีนเนี่ยค่ะ กินได้ทั้งครอบครัวเลย หรือว่าไม่ต้องยุ่งยากค่ะ อยากจะกิน ขนมจีนกับแกงไตปลาเนี่ยค่ะ มาทำรสจัดแล้วใส่น้ำใส่ผักเหมือนมาว่าซื้อขนมจีนแล้วกินกับผักสดได้เลยค่ะ อร่อยนัวมาก แล้วพริกแกงของมานะคะ เป็นพริกแกงตำมือค่ะ มาไม่ได้ซื้อของใครมา มาโขลกโทษนะคะ มาโขลกตอนเช้าทุกเช้าค่ะ อร่อยค่ะ แล้วมาก็ชอบทานผักด้วย เนี่ยค่ะ อร่อย ไม่ผิดหวังขอบอก เนี่ยค่ะ โทษนะคะ มาจะให้ปลาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ มาไม่ขี้เหนียวเครื่องเลย แม่เฒ่าบอกกันนะคะว่าแกงไตปลาเนี่ยต้องให้ ถึงเขืองค่ะ เวลาถึงเขืองแล้วมันก็จะลอย เพราะว่าไตปลาเนี่ยค่ะ มันจะขาว หนุ่ยก็ทำตามเมื่อเช้านะคะ ไตปลาก็ บ้านหนุ่ยเรียกขี้ปลานะ หนุ่ยก็ใส่เอง มักเองอะค่ะ ไตปลาเป็นไตปลาทูแทนะ ไม่ใช่ว่า ไตปลาน้ำจืด ไม่มี ไม่มีไตปลาปลาโชนไรนี่ไม่มีค่ะ มีแต่ไตปลาทูล้วนๆ สั่งไปทานได้ค่ะ มาเป็นคนใต้นะคะ มาชอบกินอาหารใต้ มาก็ อยาก ทำอาหารปักใต้ให้คุณแบบคนใต้พลัดถิ่นแบบ คนที่แบบไม่ได้อยู่ภาคเองนะคะ ไปทำงาน ที่อื่นอะไรแบบนี้ค่ะ มาไม่ได้ว่า อาหารที่จังหวัดอื่นไม่อร่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มาหมายความว่า อยู่ภาคไหนคือเราเป็น คนภาคนั้นเนาะค่ะ คือเราก็จะแบบ มีความผูกพันกับอาหารบ้านๆแบบนี้ค่ะ มาก็อยากจะทำแบบรสจัดที่แบบมันเหมือนปักใต้อะค่ะ พริกแกงของมาก็มีนะคะ เป็นพริกแกงตำมือค่ะ มาไม่บดค่ะ มาอยากแบบได้รสชาติปักใต้จริงๆ แต่ว่ามาก็ไม่ได้รับแบบได้ออเดอร์เยอะแยะอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะมาก็แบบ ทำคนเดียวอะค่ะ หมูยอ เอามาเป็นเครื่องเคียงค่ะ แก้เผ็ด กินขนมจีนนะคะ ต้องกินกับมือถึงอร่อย เขามาเป็น คนต่างจังหวัด ก็กินแบบนี้ค่ะ บ้านๆ อุ้ย สิบเอ็ดนาทีละ อร่อยมากค่ะ เนี่ยมากินคนเดียวจะหมดจานแล้วเนี่ย ใครอยากทานก็ สั่งมาได้นะคะ มาก็จะมีเพจของมาค่ะ อืม คุณมาเปิดฝาชีค่ะ แล้วก็ จะมีใน อ่า โทษนะคะ ใน เฟซบุ๊ก ของมาก็ คุณมาอาหารปักใต้ค่ะ มาจะทำนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ผักมาก็จะทานหมดแล้วมาชอบกินผัก ลองสั่งไปทานดูค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ย บางทีนะคะ ลูกค้าบอกมาว่าขอลองแบบ ถุงเล็กก่อน สองร้อยห้าสิบกรัม บางทีนะ มาชั่งแล้วแบบมันหนักอะเนาะ ไตปลาเวลามาผัดอะค่ะ ผัดสดๆแบบเนี้ย ผัดวันต่อวันขึ้นจากกระทะแบบเนี้ยค่ะ แล้วแบบมันแบบ มันหนักอะ ชั่งนิดเดียวอะ มาคิดในใจเขาจะอิ่มไหมเนี่ย มาก็แถมให้เขาไปอีกค่ะ สามร้อยกรัม บางทีก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบกรัม กลัวลูกค้าไม่อิ่มแบบเนี้ย มานึกถึงมาเวลามาหิวหิวเงี้ยค่ะ มานึกในใจกำลังอร่อยหมดแล้ว มาก็แบบเนี้ยค่ะ เป็นคนแบบเนี้ยค่ะ มาไม่รู้หรอกว่าได้กำไรกี่บาทก็ช่างเถอะ มาคิดถึงตัวเอง เวลาหิวแบบเนี้ยค่ะ บางทีกำลังโทษนะคะ บางทีกำลังอร่อย อ่ะ หมดอีกแล้ว มาก็แถมไปให้ค่ะ มันจะมีลูกค้าแบบ ขาประจำของมาเยอะ ตอนแรกมาทำสินค้าบ้านๆของมา มาก็ นึกในใจใครจะทานอาหารแบบนี้ แต่เวลามาทำไปนานๆค่ะ ได้รับความนิยมมาก็ดีใจมาก เพราะว่าสินค้าของมาค่ะ ผ่านมือมาทุกตัวมาไม่ได้รับซื้อของใครมานะคะ มาทำเองขายเองค่ะ ลองสั่งทานดูนะคะ อุ๊ย สิบสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวมาก็ทานหมดค่ะ แค่นี้นะคะ อร่อยค่ะ ลองสั่งเข้ามาดูนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆ มากินเป็นประจำค่ะ บางทีนะคะ มาทำกับข้าวส่งลูกค้าแบบนี้ค่ะ แล้วแบบ มาหิวๆเงี้ยค่ะ มาก็ผัดเสร็จ มาก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ คลุกกับไตปลาที่มาจะส่งลูกค้า มาก็หลอก ตักมาช้อนหนึ่งมาก็คลุกคลุกข้าวมาก็กินอะไรเงี้ยค่ะ มาก็ไม่ได้พิถีพิถัน เพราะบางทีมารีบส่งของอะค่ะ ค่ะ มาก็ขอขอบคุณ แล้วก็มาก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าขอมามาบอกคุณมาลอง ทำยำไตปลาแห้ง แล้วก็กินโชว์หน่อย วันนี้มาก็ มาทำให้แล้วนะคะ ตามที่ลูกค้าเรียกร้อง วันนี้มาก็ลาไปก่อนนะคะ มาก็ฝากสินค้าบ้านๆไว้ด้วย ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณยอดสั่งซื้อ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนมา ขอบคุณยอดเงินโอนทุกยอดไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยนะคะ มาไม่ได้ยึดถือตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่แต่มามีความรู้สึกว่ามันคือกำลังใจนะคะที่สินค้าของมาได้ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ถูกปากของใครหลายๆคนค่ะ วันนี้มาลาไปแล้วนะคะ แล้วก็พบกับมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ